กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วมื้อนี้กันเนาะมาพบมาพ้อกันกะ ตอนสิสวยแน่มื้อนี้กะประมาณ 10 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสียวอ้าวแน่เนาะเหือแต่เหือแต่มื้อนี้กะ หลังจากเมื่อวานนี่เฮากะได้ไปว่านก้าเนาะ ไปว่านก้าอีก อันตาหนึงเพราะว่ายันบ่พอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก้ามันก็ออกสีห่างแน่ ก็เลยอันไปสระน้ำเนาะหน้าเพิ่นมีน้ำเฮาก็ขอหน้าเพิ่นดูดน้ำเอา ก็เลยบ้านก้าแล้วแล้ววันนี้ก็มาพบมาพ้อกับแมงเตอร์ก็อยู่เฮือนแมงเตอร์คือเก่าเนาะอยู่เฮือนที่ยังบ่แล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือว่า เฮาสีมาอัน เทพื้นเนาะเทพื้นอยู่ข้างนอกนี่แหละ มาขุดขี้ดินนั่งเศร้าเมื่อยอยู่เนาะแม่น้องเตอร์ก็เก็บดินจีอัน ที่มันเดือนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาออกไว้ข้างนอกพุ่นแล้วเฮาก็สิเทพื้นอยู่ทางในพี่เนาะ เทพื้นพอให้มันแปลนมันหยังแน่ เบิ่งเดี๋ยวสิปรับกล้องหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ คนลูกชายกับคนดินจี้อยู่ ช่วยแม่คนดินจี้อยู่บ่ดุ สบายดีสองพ่อลูก
สบายดี
<laughs> บ่สบายดีปานใดเด้อติ <laughs> โดย อันกับสิเทอันกันเปื้อนนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาขี้ดินน้ำให้หน้าขุดขี้ดินอยู่ให้หน้าพุ่นให้เฮามาถมเนาะ ขุดขึ้นมากะเพราะว่าขี้ดินมันก็อยากอัน เปียกๆแน่เพราะว่ามันมีน้ำมีในฝนตกมาแล้วกะ มันอยากค่อนข้างอยากยากแน่เนาะ เอาให้เตอร์เอาเลี้ยนไว้โดดละเฮาก็สิเก็บดินจี้ออกมาพี่เด้ ให้เตอร์เพิ่นเก็บออกมาเลี้ยนไว้ข้างนอกพี่เฮาก็สิได้มา อันเทข้างในพี่เนาะ เทอัน กันเปื้อนกันหยังนี่แหละเนาะบูพื้นมันเพราะว่าให้มีอันพื้นที่ได้นั่งดินแน่เด็กหน่อยเนาะถ้าเฮาขึ้นมาอยู่แล้วก็ มันก็สิสะอาดสะอ้างไปแน่ เพราะว่าเฮาปูพื้นปูหยังเนาะ เอาเก็บลูกละขเมื่อยกับชาเมื่อยเด้อแม่ชาเมื่อยถ่าแม่ไทยให้ป้าลุงเบิ่งก่อนโดยเบิ่ง เฮาก็สิเทอยู่สองข้างนี่เนาะกับหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะพอไอเตอร์เพิ่นชวนกินอยู่ให้หน้าเพิ่นได้มาใส่ ก็ยังบ่เต็มดอกซาเมื่อยก่อน นี่นะเนาะเดินก็บ่กว้างเท่านี้ก็แม่น้องเตอร์ก็ปลูกผัก ปลูกหมกแตงแล้วก็สิเทกันเปื้อนอีกหน่อยนึงเนาะ ถมผักข่อยแล้วไปจักพอม ผักหอมนี่เนาะพอได้ใช้แจ่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แมงเตอร์บ้านผักหอม ผักบัวพุ่นน่ะเนาะ เดินกะ หอมๆแต่ก็อยากปลูกแน่อยากเฮ็ดเฮือนแน่พุ่นน่ะก้มแตงก็เหี่ยวแท้ไอเตอร์น่ะแดดมื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี่ก็ครึมๆอยู่ เพื่องกะเอาลากะสีมุ้งกะมันสีนั่นอยู่บ่เน่าบ่แหละ โอ้ เฮากะสิมาอันถมดินนี่แหละ ถมเพราะว่าให้มันขึ้นมาอีกเล็กน้อยเนาะก็เลยสิมาเท กันเปื้อน เทไว้นี่แหละนี่พอไอเตอร์เพิ่นเอามาถมอยู่แต่ก็ยังสิส่วนมาอีกอยู่เนาะ เดินก็ห้อมเครื่องปลูกก็อยากปลูกเครื่องก็อยากเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงเฮาก็ล่ามเครือขึ้นยาวเติบแล้วนี่ใกล้สิได้กินหมากแล้วไอเตอร์เอ้ยพอสิได้ตำหมักแตงยามลำหน้าอยู่บ่เนาะ แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะตากล้าเฮากะ ปกติก็สิบ้าน3ไร่นี่ก็พออยู่เนาะแต่ตอนนี้มัน ออกอยากสิงห้างแน่ก็เลยไปบ้านอีก แม่น้องเตอร์กะ พุ่นแหละเนาะไปบ้านปูนทางกอไผ่บ้านผมเมื่อวานนี่ ตาหนึ่ง ไถหุดก็ยังบ่แล้วนะพอไอเตอร์เพิ่นก็มาถมดินก่อนยังอีก อันเพิ่นถ่ายรายงานหนึง มันแรงเพิ่นได้สิได้ถ่ายอีกเนาะ จิทางอัน พี่แมงเตอร์สิบ่ได้เทหรอกเนาะเพราะว่าเฮายังสิเอาดินมาถมอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางหลังบ้านพี่เอาดินมาถมให้มันสูงอีกก่อนเดี๋ยวเฮาก็สิมาตั้งเสาอันเฮ็ดเฮือนขอเฮือนครัวเฮาเนาะถ้าต่อไปภายหน้าพุ่นแหละ ให้มันนั่นก่อน แต่เทแต่ ข้างน้ำอันพอยเตอร์เพิ่นเนี่ยเนาะนี่ เทข้างนี่แล้วก็สิเป็นทางหน้าบ้านพุ่น กับ ทางข้างพี่เด้เนาะ ข้างทางพี่ สองข้างข้างนี้เฮาสิจงไว้ก่อนถ้าเฮาเอาดินมาถมให้มันเพียงขึ้นมาสูงพี่อีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวมาให้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะนี่มันสิมีอีกสองข้างนี่นะนี่ข้างนี่เฮาก็สิเอาขึ้นมากะ เอามาใส่อีกหน่อยนึงอันนี้เนาะสองข้างนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม่องนี่กับข้างนั่น กับหน้าบ้านพี่แหละเนาะ แมงเตอร์ก็ สิเอาขี้ดินมาถม ชวนเอาให้หน้าเฮาเนาะช่วงนี้มันก็อยากยากแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่น รถถมดินเพิ่นก็บ่ได้เอามา อันเฮาก็เลยชวนเอาน้ำไห้หน้ามาถมเพราะให้มันเพียงขึ้นมาอีกเล็กน้อย ก็เลยสิ เอาเทบัดนี้เนาะเดี๋ยวก็รอถ่าปูนเพิ่นก่อนถ่าทรายก่อนยังบ่มาเนาะเพิ่นยังบ่มาส่ง ไอเตอร์ก็เมื่อยนะมาเฮ็ดดินเซยบัดนี้ <laughs> เศร้าเมื่อยดอกเอ้ยเมื่อยกะ เพิ่นก็คนดินซอยแม่ก็แต่เศร้าพู้นเนาะ เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อยกะด้วยแล้วจังมาเฮ็ด เฮ็ดหยังนะ
เอ็ดเพื่อน
นี่เนาะทรายเฮาที่มันเดือนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดินจี้เดือนี่กะถ้ามันนั่นก็เฮาสิไปเฮ็ดห้องน้ำห้องในต่อไปพุ่นแหละเนาะ อันนี้ดินทรายเดือเฮาก็สิมาเทน้ำหน้าบ้านเนี่ยเนาะออกมานี่ให้มันเกลี้ยงสิมี บ่อนดินบ่อนหัวแน่ให้มันสะอาดสะอ้างแน่ ดินแห่ก็เดืออยู่เนาะ เพิ่นเทมื้อก่อนนั่นกะ ทางลุงสร้างเพิ่นกะบ่ได้เทเบิด เพราะว่ามันเดือมันพอเนาะ ก็เลยมีดินแห่ แต่ขาดแต่ดินทรายกับปูน แต่ถ้าเพิ่นสั่งมากะ คำว่ามัน คำเพิ่นมาค่ำกับมื้ออื่นผู้ใดสิได้เทอันนี้เนาะ ทางพอยเตอร์เพิ่นก็ถมดินแล้วก่อน ให้ถมให้ขึ้นมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันต่ำโพด เฮาก็สิถมขึ้นมาก่อน แมงเตอร์ก็สิมาขุดดิน เก็บดินจี่นี่แหละ ออกมาไว้ข้างนอกพี้ แล้วก็สิมาเทข้างในอีก จักสิได้เทหรือบ่เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ ฟังเบิ่งเพิ่นมาส่งปูนส่งทรายก่อน เพิ่นยังบ่มา ก็มีอันทางแม่ใจดีเฮาคือเก่าเนาะ เพิ่นชุดช่วยทางอันแมงเตอร์มาเฮ็ดอันเทกันเปื้อน ทางกับอันเทหน้าบ้านนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางครอบครัวพ่อแม่หลายๆ เด้อเนาะ ที่สุดช่วยทางครอบครัวของลูกมากะ ขอให้พ่อแม่เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่มั่นขวัญยืน ให้ฮั่งให้มี ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครอบครัวเฮือนซานพ่อแม่เด้อเนาะ ที่สุดช่วยลูกมา ช่วยมาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาพ่อแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ ที่สุดช่วยลูกเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน มีแต่สิ่งดีๆ มอบให้ครอบครัวของลูกเนาะ ถ้าบ่มีพ่อแม่สุดช่วยก็คือสิบ่ได้เป็นเฮือนรูปร่างแบบนี้เนาะ คือสิบ่มีมื้อนี้ เพราะว่าเฮากะ อันทางพอยเตอร์เพิ่นก็เจ็บเป็นอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮาก็ตั้งไว้แต่ก่อนแต่เหิงพุ้นแหละ มีหยังดอก ก็คือเห็นอยู่หั่นแหละเนาะ เพราะว่าอันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ว่าเว้าอันนั้นนี่ดอกเนาะ อยากให้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำกันนี่แหละ แต่ว่าเฮาก็ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมาก็หลายฟ้าหลายปี ทางแม่เพิ่นเห็นก็แม่เพิ่นก็อยากสุดอยากช่วย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ทางครอบครัวพ่อแม่ที่สุดช่วยลูกเต้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ที่มีเมตตาเอ็นดูทางครอบครัวเฮา ก็ขอให้ฮั่งให้มี ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อแม่เนาะ ที่สุดช่วยลูกเนาะ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมานี่กะ ลูกก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณ ก็มีแต่คำขอบบุญขอบคุณผ่านไปทางอันโทรศัพท์เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นทางห้องนอน เหลือแต่ทางอัน อีกใส่บานประตูแล้วก็อัน โบกเนาะเฮาสิได้ทราบล่ะ ก็ถ้าอยู่ดีมีแห้งก็ อัน ข้าวขึ้นเหล้าขึ้นเงี้ยพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ใส่อัน บานประตูเฮาก็สิได้ขึ้นอยู่เนาะถ้าอยู่ดีมีแห้งถ้าบ่เป็นหันเป็นนี่เนาะก็สิได้แล้วข้าวแล้วน้ำพุ่นแหละข้าวขึ้นเหล้าพุ่นแหละปีหน้าผ้าไหม้ตกแรงพุ่นแหละจังว่า มาขึ้นอยู่ขึ้นเศร้าเนาะแต่ตอนนี้ก็ ยังอยู่อันทางเฮือนพ่อแม่เฮาก่อนแล้วก็อยู่เฮือนน้องพุ่นแหละเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้มา แต่กรุงเทพกรุงไทย โอ้ ข้างบนก็หัวมันสิเป็นเวลาฝนตกมากก็หัวหลายหลายเนาะพอไอเตอร์เพิ่นขึ้นมื้อนั้นก็ ขึ้นอัน เอายาเอาไปสั่งขึ้นไปจอดเอากาวเอาหยังขึ้นไปจอดอยู่ก็ บ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิเอาหยังใส่อีกเด้เนาะฝนตกมาก็จักสิเป็นตาอยู่หรือบ่ได้เตอเอ้ย สิอยู่ได้หรือบ่ได้
เดินเปียกสุดอยู่แล้ว
เพื่อนก็เปียกอะซื้ออยู่แล้วลูกกระดิ่นขี้ดินเซยบาทนี่ เมื่อยแล้วติ <laughs> เมื่อยแล้วมาดิ่นขี้ดินเซย คน อย่างมาไอ้เตอมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพ่อเจ้าถมขี้ดินพี่ดุ มาพี่ มาถามมันทางความรู้สึกของพ่อไอเตอร์เพิ่น ว่าเป็นรู้สึกแบบไร เนาะ
สบายดีเนาะ
<laughs> สวัสดีอีกรอบ เป็นได้พ่อไอเตอร์ความรู้สึกของเจ้าที่มีทางพ่อแม่เพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน
โอ้ยดีใจได้เฮ้ย
ดีใจหลายเพิ่นว่า
ดีใจได้
อยากมีหยังฝากบอกพ่อแม่เพิ่นบ่
โอ้ยอยากจะบอกว่า ขอมุกขอใจพ่อแม่ได้
โดย
คำบ่มีพ่อแม่กับช่วงสีบ่มีกับมื้อนี้
ฉันแหละเนาะคำบ่มีพ่อแม่ก็คือสิบ่มีมื้อนี้เฮาก็
แม่น
บ่มีหยังบอกเพิ่นก็อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละเนาะ
ขอให้แม่ก็พ่ออยู่ดีไม่แห้งเนี่ย
โดย ร่ำรวยร่ำรวยต่อไปภายหน้าเนาะลูกก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณพ่อกับแม่นะมีแต่คำอวยพรนี่แหละพ่อแม่เอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแฮง
ขอร่ำรวยเลย
มาพี่มาถามความรู้สึกไอเตอร์ต่อบัดนี้ <laughs> ให้พ่อเจ้าเฮ็ดทางนี้ก่อนไปหานฝนสิตกแล้วไปจักคึมๆมาอีกแล้วมื้อนี้ซักผ้าเต็มอยู่ไอเตอร์เอ้ยแม่ซักผ้าก็แตกเลิกปุ๊ เบิ่งซาเมื่อยได้แม่เมื่อยกะลูกเอ้ย
โอ้ยข่อยเฮ็ดเฮือน
เบิ่งเป็นนี่ได้จากความรู้สึกของเจ้าไอเตอร์ ถามความรู้สึกไอเตอร์บาดนี้เป็นนี่ได้ลูกได้เฮือนอันมีเฮือนอยู่นะรู้สึกแบบใดลูกล่ะ
ดีใจแล้วเนาะเพราะว่าน้องเตอร์เราไล่อยู่เฮือนงาม
ดีใจ บ่คิดว่าสิมีผู้ใหญ่มาช่วยแบบนี้บ่ลูก
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณทางประตูแม่ตู้เพิ่นแน่ดุเพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนให้จ้ะ
ขับขุดขำคุณเด้อแม่ตู้กับพ่อตู้ที่มาซอยเฮ็ดเพื่อนนะขอให้แม่ตู้ร่ำรวยกับพ่อตู้เด้อ
โดย ร่ำรวยร่ำรวย
เลยง
โอ้ยร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเนาะลูกเนาะ
รวยร่ำรวยร่ำรวยขออยู่ดีมี
โดย ไอ้ตามาเลย อ้าวตา ได้ขจีมาใช้ลูกนะสบายดีป้าลุงก่อนลูก อย่าขึ้นไปลูกไม่สิตกลูกล่ะมาช่อแม่แล้วมันนี่กินนี่อยู่น้ำเบยครีม
สบายดีสบายดีไปดู
โดยสบายดีป้าลุงฟังแม่สิถามไอ้ตาต่อบัดนี้ไอ้ตาเป็นนี่ได้ลูกอันได้เฮือนงามนี่ลูกล่ะ ดีใจบ่ลูก
ดีใจ
ดีใจลายบ่
แม่น่าอยากฉันนุ่ง
โดยพังแม่ถามก่อนลูกดีใจลายบ่ลูกบ่
ดีใจไร
โดยอ่ะขอบบุญขอบคุณแม่ตู้ในลูกอ่ะ
จับจับจับจุนดบแม่จู
โดย
จีจีจูเยโลน่ะโนน่ะ แม่จู ยำโนโลน่ะยำโนโล
โดยอวยพรให้แม่ตู้บ่ลูก
ตอนโนตอนโนแม่จู
อยู่ดีมีแห้งเด้อสะดุ
อีกนั่นเด้อ
โดย
เลย
สาธุขอบคุญขอบคุณหลายๆ
จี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 มาเจ้าเจ้าจูหน่อมาเจ้าดูแก
เบา <laughs> กันยังบ่เกี้ยงปากบ่เกี้ยงลูกก็ได้โอ้ยเนาะ
แม่เจ้าเจ้าหน่อมามาเลยหนัง
เอาไม้มาชวนขี้ดินแล้วป้าป้าสะป้าแม่น้องเตอร์กะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
เพราะว่าฝนตกเลยเนาะเจ้าผ้าหลังมา
โดย ย่านฝนตกไอเตอร์ว่าฝนอะมืดผ้ามืดฝนมาแหละเพราะว่าเฮากะตากผ้าตากแพรไว้ทางเฮือนใหญ่เฮาผู้ใดเนาะโดยลูก
เฮ้ย เฮ้ย แม่ เขาก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าเขาใส่อยู่เฮือนงามเลย
เฮาก็ตื่นเต้นโอ้ยดูเว้ยได้อยู่เฮือนงามกับผ้าผู้แลเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วผู้ใด แมงเตอร์ก็สิมาเก็บดินเดียนไว้อีกก่อนเนาะมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนกะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่าเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์คือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องคอปเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้แม่น้องเตอร์ก็สิลาลงแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องลงมาลูกหล่ะมา
ไม่ได้แล้ว
อย่าลง ไอเตอร์มาได้ไหมลูก
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีเด้อบ๊ายบาย โดยมาเอาน้องแม่สิเก็บขี้ดินต่อ
มาพ่อกับน้องเต้ยซองใหม่เด้อบ๊ายบาย
โดยมาพอกับน้องเตอร์ช่วงใหม่อีก
จับ จับมาเด้อบ๊ายบา
ใช่
ย
เดี๋ยวมาพอกับน้องต้าใหม่เด้อจ้ะ
มา พ่อจับน้องจ้ามาเด้อ
ป้าดุง
ป้าลุง
อยู่ดีไม่แห้ง
บ๊ายบา ย
อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุคนเด้อ
แม่บ้านจูจนเด้อ
โดยสบายด
บ๊ายบา
ี
ย
สบายดีบัดนี้สบายดี
สบายดีบ๊ายบา
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ย
เอ้าสะได้บายหลาย <laughs> ไอ้ตาจ้อยของแม่เอ้ยเนาะ